กำลังใจน่ะ เป็นต้นกำเนิดของพลังอันยิ่งใหญ่ เป็นพลังที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใน เป็นสิ่งที่ธรรมชาติ ให้มาอย่างเหลือเฟือ ที่คอยผลักดันมนุษย์ให้ทำสิ่งต่างๆได้ อย่างน่าอัศจรรย์ ฉะนั้น สำหรับคนที่หมดกำลังใจ ก็จะรู้สึกหมดเรี่ยวแรง หมดความหวัง หมดความเพียรพยายาม ไม่อยากทำความดี เหมือนรถที่น้ำมันหมด แล่นต่อไปไม่ได้ แต่สำหรับผู้มีปัญญาแล้วนะ ย่อมสามารถ ให้กำลังใจตนเองได้ ไม่ต้องไปรอคอยกำลังใจจากใคร เพราะต้นแหล่งแห่งกำลังใจนั้นน่ะ มันแฝงอยู่ภายในใจเรา คือ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เป็นแหล่งกำเนิดแห่งพลังที่ยิ่งใหญ่ เพียงเราทำใจของเราให้หยุดนิ่ง เมื่อใจสงบ พบกับความสว่าง ใจก็จะมีพลัง มีความสุขและมีอานุภาพ โดยเฉพาะ เมื่อเราเข้าถึงพระรัตนตรัยภายในได้ เราก็จะมีกำลังใจไม่สิ้นสุด มีกำลังใจเหลือเฟือ เพียงพอที่จะแบ่งปันให้กับคนอื่น ทำให้คนรอบข้าง มีกำลังใจตามเราไปด้วย ดุจเดียวกันกับพระบรมโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลาย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ ในคาถาธรรมบทว่า นหิปาปังกตังกัมมัง สัจจุขีรังวะมุจจติ ตหันติพาลมันเวติ ภัสมาชโนวะปาวโก กรรมชั่วที่บุคคลทำแล้ว ยังไม่ผลิตผล เหมือนน้ำนมที่รีดในขณะนั้น ยังไม่เปลี่ยนแปรไป แต่บาปกรรมนั้น ย่อมตามแผดเผาคนพาล เหมือนไฟที่ถูกเถ้ากลบไว้ฉะนั้น การกระทำของคนเราเนี่ย มีทั้งทำความดี และความชั่วปะปนกันไป ขึ้นอยู่กับว่า เราจะเลือกทำสิ่งไหน แต่เมื่อเราได้ทำกรรมไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วก็ตาม กรรมนั้นอาจจะยังไม่เห็นผลในทันที เหมือนน้ำนมที่เพิ่งจะรีดมาใหม่ๆก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด แต่เมื่อเวลาผ่านไป รสชาติก็แปรเปลี่ยนไป เช่นกัน คนทำกรรมใดไว้ ไม่นานก็จะได้รับผลของกรรมนั้น ต่างกันแต่ว่าช้าหรือเร็วเท่านั้น ดังเช่นกับปัจจุบันชาติ ของท่านพระสีวลีเถระ ที่ได้รับทั้งผลของบุญและบาป จนกระทั่งถึงภพชาติสุดท้าย เรื่องราวของท่านจะเป็นอย่างไรนะ เรามารับฟังกันเลยนะจ๊ะ ท่านได้ถือปฏิสนธิ ในพระครรภ์ของพระนางสุปวาสา ซึ่งเป็นพระราชธิดา ของพระเจ้ากรุงโกริยะ เดิมหน้าแห่งทานบารมี ที่บุตรนั้นได้สั่งสมมามาก ตั้งแต่บุตรชายถือปฏิสนธิ พระนางทรงได้รับเครื่องบรรณาการ และเครื่องบริหารครรภ์ ถึง500อย่าง ทั้งเช้าและเย็น พระนางยังกลายเป็นผู้มีลาภสักการะมาก เป็นที่เลื่องลือไปทั่ว แม้กระทั่งชาวเมือง ผู้ต้องการจะทำนาให้ได้ผลดี ต่างก็ไปขอบารมีจากพระนาง ได้พากันนำภาชนะที่ใส่พันธุ์ข้าว มาให้พระนางทรงจับ และก็นำพันธุ์ข้าวไปหว่านทำการเพาะปลูก ด้วยอานุภาพบุญของพระโอรสที่อยู่ในครรภ์ เมื่อตอนข้าวกล้าออกรวง ปรากฏว่า ข้าวต้นหนึ่งนั่นน่ะ แต่ละต้นแตกงอกออกเป็นร้อยเป็นพันเมล็ด แล้วเวลาหว่านพันธุ์ข้าวลงไปที่นาหนึ่งไร่ ก็ได้ข้าวตั้ง 50-60 เกวียน ในเวลาขนข้าว ขึ้นยุ้งฉาง ชาวพระนครต่างขอให้พระนางสุปวาสา ทรงจับที่ประตูของยุ้งฉาง ข้าวในยุ้งฉาง ถึงจะถูกขนออกไปสักเท่าไหร่ ก็ไม่รู้จักหมดสิ้น หรือแม้แต่ข้าวที่อยู่ในหม้อข้าวก็เช่นเดียวกัน เมื่อพระนางทรงจับหม้อข้าวใบไหน หม้อข้าวใบนั้น แม้จะถูกมหาชนตักออกไป รับประทานสักเท่าไหร่ ก็ไม่รู้จักหมดสิ้น นี่ก็เป็นบุญญานุภาพของบุตรผู้อยู่ในครรภ์ของพระนาง ในสมัยนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ณป่ากุณฑิฐานวัน พระนางสุปวาสา ทรงบริหารพระครรภ์อยู่นานถึง7 ปี 7 เดือน 7 วัน ก็ยังมิได้ประสูติ ทรงได้รับทุกขเวทนาแสนสาหัส เมื่อไม่รู้จะพึ่งใคร พระนางจึงข่มทุกขเวทนา โดยการตรึกถึงคุณของพระรัตนตรัย คือ พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงตรัสรู้เองโดยชอบ ทรงแสดงธรรมเพื่อละความทุกข์ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น เป็นผู้ปฏิบัติดีแล้ว ได้ปฏิบัติตามพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ได้ปฏิบัติเพื่อละทุกข์เช่นนี้ ความทุกข์แสนสาหัสนี้ ย่อมไม่มีในพระนิพพาน ฉะนั้น พระนิพพานจึงมีแต่ความสุขโดยแท้ เมื่อระลึกถึงพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ และพระนิพพานเช่นนี้ ทุกขเวทนาก็บรรเทาเบาบางลงไป วันหนึ่ง พระนางปรึกษากับพระสวามีว่า อีกไม่นาน ตัวเองคงต้องตายแน่แล้ว เพราะทรมานเหลือเกิน อยากจะถวายทานในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ ขอพระสวามี เสด็จไปกราบทูลนิมนต์ พระบรมศาสดาด้วยเถิด หากว่าพระองค์ตรัสพระดำรัสใด ก็ได้จำพระดำรัสนั้นมาบอกด้วย เมื่อพระสวามีเสด็จเข้าไปเฝ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสถวายพระพรว่า ขอให้พระนางสุปวาสา จงมีความสุข หาโรคภัยไม่ได้ จงประสูติพระกุมารผู้ปราศจากโรคเถิด ทันทีที่พระบรมศาสดา ตรัสอวยพรจบเท่านั้นแหละ พระนางสุปวาสา ก็ทรงพระสำราญ ปราศจากพระโรคาพาธ ได้ประสูติพระโอรสผู้ไม่มีโรคภัย และการประสูตินั้น ก็ง่ายเหมือนกับเทน้ำออกจากกระบอก ส่วนพระสวามีก็ได้สดับพระพุทธฎีกาแล้ว ก็รีบถวายบังคมลา กลับเข้าพระนคร แต่ยังไม่ถึงพระราชมณเฑียร พระนางสุปวาสา ก็ได้ให้ประสูติพระโอรส ผู้มีบุญเรียบร้อยแล้ว ส่วนพระประโยรญาติทั้งหลาย ต่างพากันปลาบปลื้มดีใจ จนน้ำตาไหล รีบไปทูลในพระสวามีของพระนางทรงทราบ พระสวามี ดำริว่า พระดำรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้า ช่างน่าอัศจรรย์จริงหนอ จึงรีบเสด็จมาบอกพระมเหสี พระนางสุปวาสาทรงสดับแล้ว ก็ทรงปลาบปลื้มพระหฤทัยมาก และพระประยุรญาติ ได้ตั้งพระนามให้พระกุมารว่า ศิวลี แปลว่า เป็นผู้นำความเกษมสำราญมาสู่หมู่ญาติ หลังจากที่พระโอรสประสูติแล้ว พระนางก็ได้ถวายทานแด่ภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ตลอด7 วัน ในวันที่7ของการถวายมหาทาน พระนางสุปวาสา ได้นำพระกุมาร เข้าไปถวายบังคมพระบรมศาสดา และภิกษุสงฆ์ พระสารีบุตรเถระ ได้สนทนากับพระกุมารว่า ศิวลี เธอยังจะพอทนได้หรือ พระกุมารกล่าวว่า ข้าแต่พระคุณเจ้า กระผมจะมีความสุขได้อย่างไร ต้องอยู่ในครรภ์ ซึ่งเปรียบเสมือนโลหะคมพีถึง7 ปี พระนางสุปวาสา ทรงสดับถ้อยคำของพระโอรสแล้วเนี่ย ทรงสมนัตว่า ลูกของเราน่ะเกิดได้เพียง7 วัน ก็สามารถ พูดคุยกับท่านพระธรรมเสนาบดีได้ พระบรมศาสดา ทรงเห็นพระนางได้รับทุกข์ทรมานมาก จึงตรัสถามว่า สุปวาสา เธอยังจะมีความปรารถนาบุตรอย่างนี้อยู่หรือ พระนางกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าหม่อมฉันจะพึงได้โอรสอย่างนี้อีก7 คน หม่อมฉันก็ยังปรารถนาทีเดียวพระเจ้าค่ะ นี่ก็เป็นหัวอกของผู้เป็นแม่นะจ๊ะ จะเจ็บปวดแค่ไหนก็ยอมเพื่อลูก ส่วนบุพกรรมของศิวลีกุมารนั้นจะเป็นอย่างไร ท่านได้ทำกรรมอะไรไว้ จึงต้องอยู่ในครรภ์ถึง7 ปี 7 เดือนและก็อีก7 วัน เราคงต้องมารับฟังกันต่อ ในวันถัดไปนะจ๊ะ จากเรื่องที่หลวงพ่อเล่ามานี้ จะเห็นได้ว่า กฎแห่งการกระทำนั้น จะทำหน้าที่เป็นผู้พิพากษา คอยตัดสินผลการกระทำของทุกชีวิต อย่างเที่ยงตรง ไม่มีการเอ็นเอียง โดยที่เราไม่มีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์หรือฎีกาใดๆทั้งสิ้น สรรพชีวิตต่างก็ต้องก้มหน้า รับผลแห่งการกระทำของตน ดังนั้น ชีวิตในปัจจุบันก็คือ กระจกเงาสะท้อน ให้เราเห็นกรรมในอดีต ทั้งที่ผิดพลาดและที่สมปรารถนา ที่ผิดพลาดก็เป็นวิบากกรรมที่ติดตัวมา ต้องตามใช้กันจนกระทั่งพบชาติสุดท้าย ส่วนบุญก็ตามส่งผลจนกระทั่งถึงชาติสุดท้ายอีกเหมือนกัน ไม่ว่าเราจะทำบุญหรือทำบาป มีสิ่งหนึ่งที่เสมอเหมือนกัน คือ ย่อมให้ผลเสมอกัน แต่ทำบาป บาปก็มีผลเป็นความทุกข์ทรมาน ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า แต่ถ้าทำบุญ ก็มีผลเป็นความสุข ความสำเร็จในชีวิต ทั้งในปัจจุบันชาติและในสัมปรายภพ ฉะนั้น ก็ให้เราสั่งสมแต่บุญกุศลเอาไว้ให้มากๆ อย่าได้ประมาท คิดว่าบาปแม้เพียงเล็กน้อยจะไม่มาถึง เพราะถ้าเราประมาท บาปก็จะตามเราทัน ยิ่งถ้าเราเข้าถึงพระรัตนตรัย ภายในได้ มีพระภายในเป็นที่พึ่ง แม้บาปที่เคยทำไว้ในอดีต จะไม่สูญหายไปไหน แต่ก็จะมีกำลังเบาลง ที่เบาก็จะหายไปเลย เพราะบาปตามเราไม่ทัน ดังนั้นก็ให้ลูกๆทุกคน ตั้งใจปฏิบัติธรรม ให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน ให้ได้กันทุกๆคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์